สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมารีวิวรถของผมนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มปรับแต่งไปทีละนิดแล้วนะครับ ก็เพื่อจะได้เดินทางด้วยความสะดวกและก็ดูเป็นรถแบบทัวริงนะฮะผมก็ได้เปลี่ยนแปลงนะก็คือใส่ชิวหน้านะครับ สิ่งแรกผมก็ได้ใส่เจ้าชิวหน้านี่นะครับ เจ้าชิวหน้าคือป้องกันลมนะครับ ป้องกันแรงลมนะครับ หรือว่าเวลาเราขับทางไกลเนี่ยครับก็คือเราจะไม่เหนื่อยมากนะครับ ก็เริ่มปรับเปลี่ยนทีละอย่างนะครับ ก็คืออยากให้ คือผมก็ไม่ใช่ว่าคนจะมีเงินมีอะไรมากมาย แต่ก็จะ ดัดแปลงรถคันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะได้นำภาพสวยๆหรือ ภาพ unseen ของวัดทุกที่นะครับ หรือว่าถ้า เมื่อมืดนะฮะผมก็จะกางเต็นท์ด้วย หรือว่าจะได้นอนที่นั่นนะครับ แล้วก็มาอีกจุดหนึ่งนะฮะ คือเจ้าหมวกกันน็อกตัวนี้ฮะหมวกกันน็อกตัวนี้เป็นหมวกกันน็อกคลาสสิกเลยนะฮะผมก็เก็บมานานแล้วก็คือนำมา สวมใส่ในเวลาที่ผมไปออกเดินทางนะครับ ก็คือจะแต่งไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือตัว บาร์ตัวนี้นะครับ บาร์ตัวนี้คือเอาไว้ เกาะโทรศัพท์นะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้ GPS นะฮะหรือว่าหาเส้นทางในการเดินทางนะครับ ก็ผมจะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือเดี๋ยวกะว่าจะ เปลี่ยน ตะกร้าหน้านะครับ ตะกร้าหน้านี้ก็คือให้กระทัดรัดนิดนึงนะฮะ เปลี่ยนตะกร้าหน้าให้กระทัดรัดนะครับ ก็ดูให้สวย ก็ ทำไปเรื่อยๆครับ ก็ จะได้ มีความสวยงามมากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งผมเปลี่ยนไปก็คือ ตัวใส่ของนะฮะ ตัวใส่ของด้านนี้นะครับ ก็จะใส่พวกสัมภาระ พวกน้ำพวก อาหารขบเคี้ยวเวลาเดินทางไปเราจะได้ ไม่เหนื่อยเวลาเราหิวเราจะได้ จับมารับประทานได้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือเหล็กท้ายนี่ฮะเหล็กท้ายนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือผมได้การ ทำขึ้นมาเองก็คือการเชื่อมนะครับ ก็คือการเชื่อมโดยใช้ความรู้ที่ผมมีบ้าง เพื่อจะได้ทำรถคันนี้ให้มันดีขึ้นนะฮะ แล้วก็ ยังมีอีกหลายจุดที่ผมต้องทำนะครับ ก็คือกะว่าจะ มีตัว ที่มีน้ำมันเวลาเดินทางแล้วก็มีน้ำมันแบบ ติดรถไปด้วยนะครับ เพื่อจะได้เดินทางไกลได้สะดวกและก็ปลอดภัยนะครับ ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือ ทำให้มันดูสวยนะครับ ก็คือทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็ตกแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ก็มารีวิวรถนะครับ อาจจะ เป็น อุปกรณ์เล็กๆนะฮะแต่ก็จะทำให้ทุกท่านได้เห็นว่าการท่องเที่ยวของผมนี่ก็คือจะมีการ ไปด้วยความอยากจะนำภาพสวยๆนะครับ มาฝากทุกท่านนะฮะ ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยว อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปดีๆ จะ มีมาให้ทุกท่านดูนะครับ ผมได้ไปเที่ยว ที่วัดแห่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะอัปโหลดคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามผมด้วยนะฮะ <coughs> นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามผมอยู่แล้วนะครับ ก็ผมจะนำคลิปดีๆ แล้วก็สิ่งดีๆ มาฝากทุกท่าน วันนี้สวัสดีครับ